ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่PuddingKat Channel กันนะคะ วันนี้ตามหน้าปกเลยเรามาพบกันกับเกม Etheria Restart กันเนาะสำหรับหัวข้อในวันนี้เรามาต่อกันเลยนะครับ กับซีรีส์เดิมผ่าน Threshold Hell 3 กันนะครับ สำหรับด่านที่ 2 นี้ก็คือด่าน DokiDoki นั่นเองตัวด่าน DokiDoki เนี่ยก็เป็นอีกด่านหนึ่งที่เป็นด่านฟาร์มที่สำคัญมากเช่นกัน เพราะว่าด่านนี้มันเป็นจุดฟาร์มชั้นดีตัวสาย support เลยนะทุกคน คือมัน drop เซต speed กับเซตแม่นเอฟเฟกอะเซตแท้งมันก็มีนะในชั้นเนี่ย อย่างที่รู้นะคะว่า speed สำคัญกับเกมนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นก็เป็นของที่จำเป็นโดยเฉพาะโหมด PVP นะทุกคน ใครสาย PVP ก็อย่าลืมมาดูกันได้นะครับ ก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะมาสรุปเช่นเคย คือเราจะมา recommend ตัวที่เหมาะสมทั้งหมด บอกเลยว่าการมีตัวที่ถูกต้องก็ทำให้ผ่านด่านแล้วก็เทคนิคอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ พร้อมกันแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้กำลังใจให้แค่หน่อยนะครับ ปิงปิงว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 ิงกับกระดิ่งด้วยละกันนะทุกคน โอเค พร้อมกันแล้วเรามาเริ่มฟังกันเลย เติมเกม Etheria Restart ในราคาถูกกว่าเติมเองได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว เติมได้ 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และในไลน์เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มอีก 1 แพ็ค และยังแถม Richman Coin อีกไว้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มี point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีอีกที่ Richman Shop เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันในส่วนของแนะนำตัวอนิมัตที่จะเอาไว้ใช้ลง DokiDoki กันนะ ก็หลักๆจะเป็นตามจอเลยนะคะ ก็แน่นอนว่าเดี๋ยวเขาจะแบ่งออกเป็น DPS กับ support แล้วก็ heal เหมือนเดิมนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจาะกันแต่ละตัวแล้วกันว่า recommend อะไรยังไงเพราะอะไรเลยนะคะ เริ่มที่ DPS ก่อนเลยครับ ในตำแหน่งนี้นะครับแคทขอแนะนำ3ตัวนี้ ตัวแรกนะคะจะมีน้องลิโมชานะคะ ก็ตัวนี้เป็น DPS ทำ AOE ได้เนาะ และตัวน้องเนี่ยก็คือสำคัญในบอส wave ที่ 2 นะคะสำหรับด่านนี้ เพราะว่าสามารถ stun ได้เนาะบอสตัวที่ 2 ใน map Hell 3เนี่ยมันค่อนข้างจะตีแรง เพราะงั้นการที่เราทำแบบ CC ไปแปะตัวบอสอะไรเงี้ยอย่างเช่น stun เนี่ย ก็เป็นอะไรที่หนึ่งในเทคนิคที่ทำให้เราผ่านได้นะคะ DPS ตัวที่ 2 ตัวอะไรจะเป็นตัวเซียด้านะคะอันนี้ ตัวนี้บอกเลยว่าโหดมากทุกคน โหดไม่ต่างกับตัวแรกเลยที่จะ recommend อ่ะเซียด้าเนี่ยมันก็มี AOE เหมือนกัน แล้วก็สามารถลดเกราะศัตรูได้นะคะ การโจมตีปกติเนี่ยก็สามารถขโมย buff ศัตรูได้ด้วย คือการขโมย buff อ่ะมันดีเพราะว่าศัตรูในด่านเนี้ยมันมี buff เยอะด้วยนะทุกคน การที่เราขโมย buff ได้เนี่ยก็จะทำให้เราได้ buff มาช่วยเซียด้านะคะ อีกตัวหนึ่งนะครับ แน่นอนนะครับขอ recommend Massiah นะ ตัวนี้เช่นเคย DPS ตัวเดิมโหดมากไปได้ทุกโหมด Massiah ในด่าน DokiDoki นะคะ ก็ ดีเพราะว่าเหมือนเดิมตีเป็นกลุ่มได้ มีแปะ debuff ได้เช่นกัน แล้วก็เอาตัวรอดจาก skill อมตะได้นะคะ เพราะงั้น ตัวนี้มันก็จะแบบไม่ค่อยตายอะไรอย่างเงี้ยไม่เสี่ยงตายเนาะไม่ค่อยโดน damage เพราะมี skill อมตะ แต่ สำหรับ damage นะคะ อาจจะแพ้ 2 ตัวก่อนหน้านี้ที่ recommend ไปนะ โอเค เดี๋ยวเรามา recommend ตัว debuff กันต่อเลย ตัวแรกนะครับ จะเป็นตัวคาซิโอตัวนี้เป็นตัวที่จะคอยป่วนศัตรูนะ คือน้องมันจะมี skill หลับ2 skill เลย แน่นอนอย่างที่พูดไปการถ้าทำให้ศัตรูหลับเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดี เพราะว่านั่นแหละเราไม่โดนโจมตีแล้วก็ปลอดภัย feel แบบซีซีอะไรแนวเนี่ย แต่ คือมันก็ต้องเรียง speed น้องให้ดีนะคะ คือเราเนี่ยควรที่จะทำให้น้องออก turn เป็นคนสุดท้าย เพราะไม่งั้นถ้าเราไปเคาะเนี่ยมันก็จะทำให้ศัตรูตื่นนะ ตัวที่2นะคะ น้องคอส สำหรับน้องคอสอย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนนะ มันก็จะเป็น support ที่ดีมากๆ คือสามารถขโมยเกจได้ ลดพลังป้องกันได้ ลด speed ได้เนาะ คือดีมากครบจบมากสำหรับตัว debuff เนาะ ไม่ต้องพูดอะไรมาก และตัวสุดท้ายตัวที่ 3 นะคะ ก็คือตัวเกรนอันนี้อ่ะในกรณีที่เราไม่มีตัวลดพลังป้องกันดีๆนะคะ อย่างไอตัวที่พูดไปมาเก ก็ ใครไม่มีทางเลือกคือตัวเกเนี่ยก็ยังเป็นตัวเลือกที่ใช้ได้อยู่นะคะ เพราะว่ามันก็จะมี buff เพิ่มคีย์ให้ทีมอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ต่อมานะคะมีเป็นตัว support เดี๋ยวเขาจะแนะนำ2ตัว ตัวแรกนะครับอ่ะน้องเฟย่าอีกแล้ว ตัวเฟย่าเนี่ยทำให้เราถึกขึ้น แล้วก็สามารถ เป็นการ debuff ที่ทำให้เราตีมอนแรงขึ้นนะ debuff ใส่มอนอ่ะอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวลิลลี่ ตัวลิลลี่ มันก็จะเป็นการ buff ตัว DPS เนาะทำให้ DPS เราเก่งขึ้น <laughs> เก่งขึ้น มีแบบเร่ง turn แล้วก็เพิ่ม damage เนาะแล้วก็รี cooldown อีกด้วยนะครับ ก็สรุป support ง่ายๆเลย 2 ตัวนี้แน่นอน ลองเลือกใช้ดูว่าใครมีตัวไหนนะ ต่อไปตัว heal นะคะ มีแนะนำ2ตัว ตัวแรกหลิงหลัว ตัวนี้เคยบอกแล้วนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นตัว heal ที่ดีที่สุดในเกมเลยนะตอนนี้ คือมันทั้ง heal ไม่พอแล้วมันก็ทำ immunity ให้เราอีกเนาะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ มีก็ใช้ตัวนี้เลย อีกตัวนะครับจะเป็นซาเนีย แค่ระดับ SR ด้วยน่าจะหาง่าย ตัวนี้ทั้ง heal ทั้งชุบได้นะคะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีสำหรับคนที่ไม่มีตัวหลิงหลัวนะ ก๊อกก๊อกสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมตลอด 24 ชั่วโมง แต่ว่าไม่มีเวลาว่างในการเปิดบอทแล้วก็วันนี้แคทขอแนะนำ UgPhone นะคะ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ง่ายและก็สะดวกนะคะ เพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์แค่เรามีมือถือเครื่องหนึ่งก็สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วผ่านโปรแกรมนี้ ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้ง ปิดคอมปิดเน็ตนะคะ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะ เจ๋งปะล่ะ บอกเลยว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือไม่อยากเปลืองเน็ต ไม่อยากเปลืองค่าไฟในการเปิดคอมทิ้งไว้ นี่เลยตอบโจทย์สุดๆ บอกเลยค่ะว่าราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทค่ะทุกคน ตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยที่คัดอยากแนะนำอยากให้ลองเป็น MVP นะคะ คือราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่ว่าสเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3 เท่าเลยค่ะทุกคน คุ้มมากจริง ตัว MVP เนี่ยมันแพงกว่านิดหน่อย แต่ว่าใช้ได้ดีแล้วก็ยาวนานสบายเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจ UgPhone นะคะ สามารถโหลดได้เลยในลิงก์ใน description นะคะแคทมีโค้ดส่วนลดด้วย โหลดผ่านลิงก์มีทดลองฟรีด้วยนะคะ เข้าไปลองกันได้เลยสำหรับทีมที่แคทใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันจากตัวที่เราคอมเมนต์ไปข้างบนนั่นแหละแคทจะใช้ตัวลิโมซ่า เฟย่า หลิงหลัว แล้วก็ลิลลี่นะ และตัวที่ 5 อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆว่าอะไร ในทีมขาดอะไรยังไงนะ อย่างแคทคือแคทเพิ่ม DPS ไปอีกตัวหนึ่งอะอยากแน่นๆเนาะ คือแคทก็เลยใส่ Massiah ไปเพราะว่าแคทมีมานะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึง คือไอ้สำหรับ DokiDoki อันนี้เนี่ยคือ เราก็ไม่ได้เจอบอสตัวเบิ่มๆอะไรเนาะ คือมันจะเน้นเจอฝูงมอน เพราะงั้น DPS ตีหมู่นะคะ มันก็เลยเหมาะกับ map นี้มากๆ อิงจากตัวที่เราได้ recommend ไปนั่นแหละ และทีมที่คัดเอามา คัดก็บอกเลยว่า มันจะมีทุกอย่าง balance กันเลย มี debuff buff heal ครบหมดเลยอย่างที่ recommend และเราก็จะ auto ไปเรื่อยๆ ก็ผ่านนะทุกคน แต่ว่ามันก็แอบนานนิดนึง พอมาเข้า wave ที่ 2 นะคะ คือถ้าเราสู้ต่อเนื่องไว้เนี่ย ก็ควรเลือกให้ทุกตัวเนี่ย ตีตัวกลางเลยค่ะสำหรับ wave นี้ ว่าตัวนี้มันเก่งมากทุกคน ตัวเนี้ย คือ skill แม่งโคตรแรงอะ่ะ โดนทีอาจจะร่วงได้เลยนะ ก็เก็บมันไปก่อน อ่ะ เพราะงั้นเราก็จะไป auto เนี่ยฆ่าตัวกลางได้ นอกนั้นก็ชิวๆ auto ผ่านได้นะครับ ถ้าใช้เซตตัวที่บอกไป จะบอกว่า DokiDoki เนี่ย ถือว่าไม่ยากเลย ถ้าเกิดเราเลือกตัวที่ถูกแล้วก็เหมาะสมนะทุกคน ก็ตามที่คัด recommend ไปแหละสำหรับอาวุธสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่ต้องอัพเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเอาตัวที่คัดบอกมาแล้วแบบไม่ได้อัพตัวอะไรเลย มันก็ไม่ผ่านถูกป่ะ มันก็ต้องมีการอัพด้วยระดับหนึ่งถูกป่ะ ว่าถ้าเกิดเราใช้แค่แบบเกรดต่ำๆอะไรเงี้ย ตัวเราเปราะบางมันก็ตายอยู่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนอัพตัวกันมาด้วยระดับหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการสรุปแนะนำทั้งตัวนั่นแหละ แล้วก็แนวทางหลักๆ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เน้นที่ wave 2อย่างที่พูดไปนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะง่าย ถ้าเกิดเราเลือกตัวมาถูกแล้ว แล้วก็ต้องมีการทำของระดับหนึ่งนั่นแหละ ก็สำหรับใครที่มีแนวทางหรือความคิดเห็นอะไรยังไง ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจพิมพ์ได้เลย แต่พิมพ์อย่างสุภาพด้วยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe แทนกำลังใจด้วยกดกระดิ่งด้วยนะวิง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 ปิงปิงเดี๋ยวคัดไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับใครอยากรู้ข้อมูลอะไรก็เมนบอกกันได้เหมือนกันนะ ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายเจอกัน